นะฮะช่วงนี้เรียกว่า
ขุด
ขุดโอ้โหนี่แสดงว่ามันอยู่ลึกมาก
โอ้โหมันจะต้องแบบต้องอาสาวกันขึ้นมาขุดขึ้นมาหาเอิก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 เลยแม่
หาก่อนนอนแล้วจะต้องขุดขึ้นมาฟังดีๆนะครับฟังดี
ๆหนึ่งในสามคนเนี้ย Gang 3Cha หม่ำเท่งโหน่งเนี่ยเคยตกใจกลัวจนสุดขีดเพราะว่าโดนอำกลางรายการชิงร้อยชิงล้านตกใจถึงขนาด กลับบ้านเลยระหว่างหม่ำ เท่งหรือว่าโหน่ง
เอาละครับมาเลย
ตอบเลยค่ะ
หม่ำเท่งหรือว่าโหน่ง ตกใจสุดขีด
กลางรายการ
หม่ำเท่งหรือโหน่งออกมาเป็น อาโหน่ง เอาละเอาละกระแตคิดว่าใครครับเป็น อาโหน่ง โอ้โห ตายแล้วตายแล้วเหมือนกันเหมือนกันอ๋อปิดท้ายเป็น พี่หม่ำอ้าว
ไม่มีใครทายพี่เท่งเลย
เอาละผู้ที่ถูกอำนะท่านผู้ชม แล้วก็กลัวกลัวจริงๆอำไปอำมาได้ว่าของจริงตกใจสุดขีดกลับบ้านเลยครับไม่ถ่ายต่อด้วยรายการก็ถ่ายไม่ได้เลยเฉลยครับดึงมาเป็นใครครับ เป็นโหน่งหรือไม่หรือเป็นหม่ำหรือจะเป็นเท่งออกมาเป็นเป็นหม่ำนะครับ เอา เราไปดูกัน
อ้าวตัวนี้กัดปั๊บตาย
ออกมาถึงเขาก็วาดลวดลายเลยครับปล่อยมุกสมเป็นตลกมืออาชีพจริงๆก็เขายังไม่รู้ตัวนี่ครับตอนนี้ทุกคนในห้องส่งนะครับรู้หมดแล้วว่าเราจะร่วมกันแกล้งคุณหม่ำ มีการสร้างสถานการณ์มาตั้งแต่เช้าครับว่าให้ทุกฝ่ายเร่งมือทำงานเพราะว่าคืนนี้ถนนแจ้งวัฒนะบริเวณที่เราถ่ายทำทั้งสายเนี่ยไฟจะดับห้าทุ่ม
ต้องเอาภาพอย่างนี้ก็ได้ก็รีดได้เอาอยู่เฉยๆก็รีดได้
งูอะไรครับ
อันนี้อันนี้เขียวหางไหม
ขณะที่คุณหม่ำเริ่มแสดงคุณเท่งแกก็เริ่มไปป้วนเปี้ยนอยู่แถวตู้ใส่งู
เลย
พอได้จังหวะคุณเท่งจะทำทีเป็นว่าโดนงูพิษกัด
อะไรนะ
พี่เลยดีพี่
พี่เลยดี
นั่นเห็นไหมครับคุณเท่งสะดุ้งสุดตัวพองูพิษฉกเข้าที่ปลายนิ้ว
โดนหรือเปล่าครับ
เรียบร้อยเป็นไปตามแผนทุกประการครับคุณเท่งเดินมาหาทีมงาน แผลที่เมคอัพมานี่เหมือนจริงๆครับมีรอยเขี้ยวสองเขี้ยวต้องเป็นงูพิษแน่นอน
ขอคัตเตอร์นะครับ
เฮ้ยไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาล
เฮ้ยคัตเตอร์ไม่ได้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 คัตเตอร์ยักษ์ดิ
แม่สมบทบาทจริงๆครับมีล้มพับไปต่อหน้าต่อตาด้วยครับ
พี่ผมไป
ความโกลาหลก็เกิดขึ้นทางห้องส่งครับ ทีมงานตะโกนเรียกหารถบางคนหามอเตอร์ไซค์ขณะที่คุณเท่งนั้นหน้าซีดสมบทบาทจริงๆครับ ทุกฝ่ายกำลังพยายามนำคุณเท่งส่งโรงพยาบาลแต่สองคนนี้แอบยิ้มครับที่แผนการดำเนินไปอย่างแนบเนียน ขณะที่คุณหม่ำนั้นทั้งซีดทั้งสลดดูหน้าคุณหม่ำดีๆครับ
แล้วจะนั่งไปยังไงเนี่ยขอขอใครนั่งประกบไป มีพิษด้วย
งานนี้เล่นกันเป็นทีมครับคุณผู้ชม คุณเท่งถูกนำส่งโรงพยาบาลด้วยมอเตอร์ไซค์
เนี่ยใกล้ๆนี่วัฒนะเนี่ย ไอ้พวกที่มี
แล้วมันมี
มีพิษอ่ะเอาไว้ต้องเอามาเอาไม่เชื่อไง เพราะว่าพวกนี้มันไว้ไว้ใจไม่ได้หรอก
ไม่ใช่พวกนี้มันไม่ได้รีดพิษไว้เหรอคะ
ไม่เอามีพิษดิมา
ไม่พวกงูหลามไม่มีงูหลามไม่มี
เจ็บขา
แฟนตาซีมีหางก็หลายทีแล้ว
คุณหม่ำได้โอกาสครับ เปิดเผยความอึดอัดในใจครับ เล่นกับงูเล่นกับสัตว์ร้ายนั้นอันตรายมาก บอกกี่ครั้งกี่ครั้งว่าอย่าเล่นอย่าเล่นก็ไม่เชื่อ
สองเรื่องอยู่ตอนนี้คือเท่งเรื่องหนึ่งกับเรื่องที่ต้องถ่ายเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันมัน
แล้วมันขายไปเฉยๆ
ประมาณเราจะถ่ายก่อนได้ไหมถ่ายต่อยนิดนึง ก็ที่ใกล้สุดมงกุฎมงกุฎเนี่ยตรงตรงตรงบิ๊กซี
มันนานไหมพี่กว่าจะเข้าตัว
ไม่ได้บิ๊กทรงบิ๊กซีที่ไหนเลยครับ คุณเท่งอยู่แค่กำแพงกั้นเดินไปไม่ถึง สิบเก้านี่เองครับ
เข้าคิวร้องเพลงก่อนได้ปะ
จะเล่นต่อกันได้
จะเล่นได้ไงอารมณ์แบบนี้
นี่เอาเอาเข้าไปเลยแล้วก็เปิดป้ายเลยแล้วก็
เฮ้ยไม่ได้
มันมันไม่ได้คะแนนมันได้คะแนนกันบ้าหรอ
คุณหม่ำนั้นห่วงงานก็ห่วงครับ ห่วงชีวิตลูกน้องอย่างคุณเท่งก็ห่วงเต็มที่ ตัดสินใจเลยครับ ตัดบทให้รีบสรุปแล้วตัวเองจะได้รีบไปโรงพยาบาล
เข้าเปิดป้ายอย่างที่หม่ำบอกบอกเลย
เอางูปลอมออกไปด้วยนะงูปลอมอ่ะ
แล้วป่านนี้มันเป็นยังไงมั่งเนี่ยมันมันมัน
เราไม่โดดเหรอวะ
โดดไหม
ไม่เป็นยังไงครับ เพราะคุณเท่งแกวิ่งเข้ามาหลังฉากแล้วครับ
เอาเอาเอางี้ดีกว่าครับเดี๋ยวคนที่รีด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 เป็นดีกว่าว่าผมรีดไม่เป็น
อ่า
อืมเอามา
แค่สรุปสั้นมากครับ ทั้งตะกุกตะกักและรวบรัด แต่เจ้าตัวต้นเหตุอยู่นี่ครับออกมาแล้วครับ ยิ้มแฉ่งเลยครับ
เดี๋ยวงูตกเดี๋ยวงูตก
เดี๋ยว
นี่ คนนี้ไม่เกี่ยว คนนี้ไม่เกี่ยว
ใช่ไอตอนแรกเอ๊ะมันจะเป็นอะไรมากหรือเปล่าวะ
และทั้งหมดนี้ทุกคนรู้หมดเลยทั้งตากล้องห้องส่ง คนดูมุงกันพึบหมดเลยทั้งทุกคนที่รู้หมดเลยเพื่อเขาอีกครั้งหนึ่งตามประกาศสิทธิ์ของคุณธัญญาโสพลสำหรับคุณหม่ำอีกครั้งหนึ่ง
คือตอนนั้นนะ
แต่ตอนนี้ห่วงมาก ห่วงจริงนะเห็นเห็นถึงสปิริตจริงๆว่าห่วงจริงๆ
คิ้วขมวดตลอด
ไม่เอาเลยนะเนี่ย
ตอนนี้ตอนนั้นน่ะคิดถึงหน้าเมียมันคิดถึงหน้าลูกมันเป็นอย่างเล็กๆอยู่ไงมันจะมาตายตอนนี้มันคิดแบบ
แต่คิดว่าตายแน่ใช่ไหม
คือความรู้สึกข้างหลังมันปูกันมานานแล้วอ่ะอันนี้งูอะไรแบ็คบาวแบ็คน้ำตาลทั้งเขาเนี่ย
งูมีพิษห้ามเล่น
อย่าเล่นอย่าเล่นนะแล้วก็คือเป็นคนกลัวอยู่แล้วพวกสัตว์อะไรพวกนี้ผมไม่ค่อยเข้าใกล้อยู่
ไอ้นี่เหรอ
สุดท้ายก็ไม่ใช่
เออไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรสนุกสนานกัน
ตกลงวันนี้ก็เป็นเรื่องของคุณหม่ำนะครับขอบพระคุณมาด้วยครับ ตอนนี้